ล่าสุดได้มีงาน Hoyo Fair มาพร้อมกับเกมเกมหนึ่ง โคตรยากที่เขาบอกกันว่าเป็นเกม Genshin ที่ยากมาก อีเวนต์สุดมันสินะขี้เกียจเล่น
แล้วบอกเป็น Genshin lover
และด้วยความที่ผมตั้งตัวเองว่าเป็น Genshin lover ตามปกคลิปนี้ และเมื่อผมกดเริ่มเกมผมก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ เกมนี้แม่งโคตรแรงบันดาลใจ Holy shit มีปุ่ม skip เนื้อหาทั้งหมดมีการ spoil เนื้อเรื่องถ้าอยากชมก็จัดไป ในเกมนี้เราสามารถที่จะเลือกเล่นเป็นลูมีนหรือว่าอีเทอร์ได้เช่นกันครับซามูไรที่ดูหิวโหยและเย็นชาไม่สนใจคุณ เอ้าเขาน่าจะมาหลบอยู่ตรงนี้เพราะแอบอู้ มีคนโดดงานครับแล้วเมื่อเราเดินทางได้ไม่นานนะครับเราก็จะมาเจอกับซามูไรประจำเขตอินาซึมะนะฮะ ซึ่งเจ้าซามูไรตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนบอส tutorial นั่นเอง Easy หลังจากที่เราขึ้นมาจากท่อได้นะครับเราก็ทำการเดินทางบุกทะลวงฝ่าเหล่าทหารที่เฝ้าปราสาทไรเดน เมื่อฝ่าทหารมาจนถึงหน้าปราสาทก็ยังเข้าไม่ได้ ผมก็เลยทำการเดาะหัวยามหน้าปราสาทก่อน และทันทีที่กำจัดเสร็จประตูก็เปิดออก และเราก็พบกับ cutscene น้องโคโคมิปิดนิยายลงแล้วหันมายิ้มให้เรา และทันใดนั้นเองสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น Holy shit มีปุ่ม skip สุดยอดไปเลย โคโคมิได้หลอกล่อยามออกไปจากหน้าห้องด้วยแมงกะพรุน ทันทีที่ทางโล่งเราก็ได้พาโคโคมิหลบหนี แต่ทว่าหน้าทางออกนั้นมีหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่ยืนรอคอยเราอยู่ภายใต้แสงจันทร์ เขาคนนั้นก็คือไรเดนโชกุนนั่นเอง อยากเจอยายเอะจัง และแล้วช่วงเวลาที่สิ้นหวังก็มาถึง โอ้ยโดนไรเดนปาดครับ วินาทีที่เรากำลังจะสลบลงเราก็ได้เห็นไรเดนอุ้มตัวโคโคมิไป เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบกับลินนี่ เขาขอให้เราทำการแสดงเพื่อแลกกับความช่วยเหลือ ซึ่งในการแสดงนั้นจะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกัน มากันที่ชุดแรก สบาย การแสดงในชุดที่2นะครับจะมีซามูไร2ตัวโผล่มาในช่วงแรก ผมก็ใช้ step เดิมเช่นเคยครับโดดตีหัว เดาะไป phase ที่2สบายหน่อยเพราะโดดตีทะลุได้ สำหรับใน phase สุดท้ายก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับเราจะพบกับมอนที่อยู่ในฟอนเทนนะฮะทั้งตีไกลแล้วเคาน์เตอร์เราได้ด้วย เมื่อเราทำการแสดงในชุดที่2เสร็จลินนี่ก็จะหายไปและลิเน็ตก็จะมาแทน แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าสิ่งที่เราต้องการที่จะทำก็คือเอาชนะไรเดนให้ได้เมื่อคิดได้อย่างนั้นผมไม่รอช้าและมุ่งหน้าไปแก้แค้นโดยทันที หลังจากที่ตีมาอย่างยาวนานบอกตามตรงว่าถึกมากทันใดนั้นไรเดนก็ได้ชักดาบออกมา phase 2ผมจึงได้ตายไปกับ phase ดาบเกือบ10 รอบ แต่จะบ่นว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือเวลาที่เราตีจนไรเดนติด stun แล้วหล่นลงมากระแทกหน้าเราเนี่ยน่ารำคาญชิบหาย โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า หลังจากที่เราชนะไรเดนลงได้ทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่การละคร ดังโง่ไหมคะท่านเอาแล้วโคโคมิที่อุ้มไปอยู่ไหนอะ เอา ซึ่งผมก็กำลังงงว่ามันจบแล้วเหรอ ฮะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรองง
เวอร์เกินแฮะข้าม boss fight ซะแล้วเล่นใหม่
โอเค ผมจึงกลับมาที่โรงละครอีกครั้งหนึ่งและทำการแสดงต่อในชุดที่3ลินนี่และลินเนตร่วมแสดงโชว์ในครั้งนี้ด้วยส่วนฟูรินะเป็นผู้ชม โดย phase แรกเราจะเริ่มสู้กับลินนี่ก่อนเลยนะครับจะมาในรูปแบบของนักมายากลกวนๆนะฮะที่ทั้งระเบิดใส่เราแล้วก็ปั่นเราด้วยนะครับส่วนลินเนตจะโผล่มาตอน phase 2แน่นอนผมก็เน้น step โดดตีเช่นเคยแต่เมื่อสลามเข้ามาถึงไม่สามารถโดดตีได้แล้วนะ ในที่สุดก็เอาชนะบอสลงได้เราก็จะถูกส่งตัวมายังใต้ปราสาทไรเดนเราต้องทำการเดินทางเก็บหยกสายฟ้าเพื่อที่จะมาเปิดประตูแต่ทว่ามีให้เก็บเพียงแค่2เม็ดเท่านั้นในทันทีที่เราพยายามเปิดประตูที่ถูกผนึกไว้ก็มีเย่หลานที่จ้องมองเราอยู่ได้ทำลายหน้ากากของเราทิ้ง จึงเผยใบหน้าที่แท้จริงให้เห็น นั้นเธอจึงมั่นใจและทิ้งหยกชิ้นที่3ไว้ให้กับเราและหนีไปในทันที พอเปิดประตูออกเราก็ได้พบกับโคโคมิอีกครั้ง รอช้าอยู่ทำไมพาเธอหนีออกจากปราสาทเลย จึงพาเธอมาขึ้นเรือ หวังจะให้เธอล่องหนีไปทางทะเลแต่ทันใดนั้นเองไรเดนโชกุนได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธอปรากฏตัวอยู่บนยอดปราสาทพร้อมกับพายุสายฟ้าขนาดมหึมาทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับไรเดนอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเป็น Genshin lover จริงต้อง no damage last boss ได้สิวะ
ก็แค่เกมหน้าเว็บ ว่าไงเล่นอยู่ มีอะไรอะ
ก็แค่เกมหน้าเว็บอะเพื่อน
เงียบดิ
ก็แค่เกมหน้า
วู้ ผมคือเกนชินเลเวอร์ ชนะแล้วได้อะไร
กรอบโปรไฟล์ Hoyolab สุดเท่เลยนะเว้ย
ว้าว ไม่อยากได้ อันนี้ผมไปขุดจากคนอื่นมานะครับผมไม่เห็นฉากจบของฉากที่2เพราะผมได้ฉากแรกไปแล้วนะฮะก็คือโคโคมิได้ล่องเรือหนีไปทางทะเลนะครับแล้วก็หันมามองสายฟ้าที่เกิดการปะทะระหว่างเรากับไรเดนนะฮะส่วนเย่หลานที่โผล่มาช่วยเราเพราะได้รับจดหมายจากลินนี่นั่นเองนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเช่นเคยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ